สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว blower นะฮะยี่ห้อ DEWALT นะฮะ รับประกัน สาม ปีนะครับผม สั่งซื้อทาง Lazada นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทพร้อมส่ง เป็นรุ่น DWB หกพันแปดร้อย ขนาด แปดร้อย วัตต์ ความเร็วรอบสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาที ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะฮะ เป็นไฟบ้านเรานะฮะ ครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยนะครับ ว่าข้างใน มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ครับมาดูกันว่าภายในกล่องนั้นมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็จะเป็นถุงเก็บฝุ่นนะฮะ แบบมีซิปนะครับผม ชิ้นต่อไปเป็นคู่มือคู่มือการใช้งานนะครับ หนึ่งเล่ม ต่อไปก็จะเป็นตัวเครื่องนะฮะ ตัวเครื่องบอดี้เครื่องนั้นจะเป็นสีเหลืองด้ามจับจะเป็นสีดำ เป็นยางสีดำกันลื่นนะฮะ ตัวอักษรยี่ห้อก็จะมีเทป ติดเอาไว้นะครับ กัน รอยขีดข่วนนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ตัวท่อดูดนะครับ ตัวท่อดูดเป็นพลาสติกนะ ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับภายในกล่อง ครับ ครับที่ตัวของ blower นั้นจะมี ปุ่มปรับความแรงของ blower นะครับ ทั้งหมด
ห้า
ระดับนะครับ นะเลขหนึ่ง
ถึงห้า
นะเราจะปรับ ตามความแรงที่ต้องการ ในที่นี้ผมจะปรับ
ไปที่ค่าแม็ก
นะครับ ในการใช้งานแรงสูงสุดเลยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ความเร็วสูงความแรงสูงสุดนะฮะ
ครับมาดูความแรงของแต่ละสเต็ปกันนะครับ
ตัวปรับระดับ ครับมิน ต่ำสุดนะฮะ ระดับหนึ่ง ความเร็วรอบระดับสอง ระดับสามระดับสี่ ระดับห้า จากนั้นก็แม็กซ์สูงสุดเลยฮะ นะครับ ระดับมิน ระดับหนึ่ง ระดับสอง ระดับสาม ระดับสาม ระดับสี่ ระดับห้า แม็ก นะครับอย่างเช่นนี้
ทีนี้มาดูการเป่าเศษใบไม้นะครับว่าแรงแค่ไหนนะครับ
ถ้าจะเปลี่ยนจากเป่าเป็นดูดนะครับ ให้ถอดท่อดูดออก ด้านหน้ามาใส่ด้านข้าง นะครับ ส่วนถุง ถุงใส่ฝุ่นนั้นก็เปลี่ยนมาใส่ด้านหน้าแทนนะครับ ครับต่อไปผมจะลองดูดฝุ่นในรถนะครับผม ว่าการดูดนั้นมี ประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับ แค่ไหนนะครับ
ครับสำหรับเครื่องเป่า DEWALT แปดร้อย วัตต์นี้ก็ จากการทดสอบนี่ผมให้ผ่านนะครับ ใช้สำหรับเป่าไส้กรองนะครับ ตรงวัตถุประสงค์ที่ซื้อมานะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ